ผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาถือไหมอะเรื่องซิงอะอย่างสมมติเปลี่ยนแฟนมาแล้วสี่คนแกเป็นคนที่ห้าเงี้ยเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าแกก็ต้องเคยนอนกับสี่คนมาแล้วอะเคยแบบ มดมดแบบเคยมีอะไรกันมาแล้วอะผู้ชายเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ถามว่า เขาถือไหมอะผู้ชายสมัยเนี้ยเอาจริงๆว่า ยุคเนี้ยเขาไม่ค่อยถือกันละฉันอะไม่ถือ แต่คนอื่นฉันไม่รู้แต่ฉันว่าไม่ค่อยถือกันแล้วล่ะยุคสมัยมันเปลี่ยน มันจะไม่ใช่แบบพ่อแม่แบบจับคุมถุงชนนะสมัยเนี้ย อะไรอะไรก็เปลี่ยนใช่ไหมอืม ไม่ใช่ก็เลิกเป็นธรรมชาติแต่ขออย่างหนึ่ง คือแบบอย่าอยู่กับฉันเนี้ยแล้วก็ไปนอนกับอีกคนหนึ่งแล้วก็ยูเทิร์นกันนอนอย่าคืออย่านอนสับไปเรื่อยนอนเป็นคนๆอะ อันนี้เขาจะรับไม่ได้เรื่องที่อะไรวะเรื่องที่ไปนอนมั่วเนี่ยผู้ชายจะรับไม่ค่อยได้กันเฮ้ยผมทรงนี้หล่อเลย เขาจะรับไม่ได้กันเรื่องเนี้ยเรื่อง เจ้านอกใจอะใครๆก็รับไม่ได้